ตอนนี้ใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับแนะนำให้น้องๆที่ยังไม่ได้ทำการขลิบนะฮะก็สามารถ มา สอบถามรายละเอียดที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับการทำ ขีตานหรือการขลิบหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศชายได้ซึ่งทางโรงพยาบาลราษฎร์นราเองก็มีแพ็กเกจสำหรับการทำขีตานให้กับน้องๆนะครับ ซึ่งประโยชน์ของการทำขีตานเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับได้รับการรับรองได้รับการวิจัยในทางการแพทย์นะครับสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคติดต่อทางเดินปัสสาวะและโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับ การ เพศสัมพันธ์ได้พอสมควรและก็เยอะด้วยนะครับส่วนเรื่องของบทบัญญัติทางศาสนาเอง ในทางศาสนาอิสลามก็ มีความจำเป็นสำหรับเด็กผู้ชายที่จะต้องทำก่อนที่จะบรรลุศาสนภาวะ ส่วนวิธีการทำก็มีหลากหลายวิธีนะครับอาจจะขึ้นอยู่กับว่าจะทำด้วยกับเครื่องมือพิเศษหรือการทำทั่วไป นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะ หลากหลายต่างต่างราคาต่างวิธีก็ต่างราคาไปส่วนที่โรงพยาบาลราษฎร์นราก็จะเป็นวิธีทั่วไปนะครับก็คือฉีดยาชาแล้วก็ ทำการตัดแล้วก็พันแผลนะครับแล้วก็ดูแลรักษากันต่อนะครับส่วนปกติแล้วก็จะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็หายเป็นปกตินะครับในเด็กทั่วไปส่วนสำหรับผู้ใหญ่นี่ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับก็ชวนเชิญก็ชวนเชิญนะครับให้พ่อแม่พี่น้องครับที่มีลูกหลานที่ยังไม่ได้ทำการขีตาน หรือไม่ได้ทำการขลิบในช่วงใกล้ปิดเทอมหรือช่วงปิดเทอมนี้ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่ โรงพยาบาลราษฎร์นราตามเบอร์โทรและก็ตามใบโปสเตอร์แพ็กเกจที่ที่ทางเพจของโรงพยาบาลราษฎร์นราได้นำเสนอออกไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะเราจะเปิดทำทุกวันนะครับแต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็สามารถเดินเข้ามาหรือ walk in หรือมามาสอบถามที่โรงพยาบาลได้เลยก็อาจจะได้ทำในวันที่นั้นในวันนั้นเลยแต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อาจจะต้องโทรสอบถามเพื่อนัดเวลากันก่อนนะครับก็เชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานที่ยังไม่ได้ทำการขีฐานสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลราษฎร์นราครับสวัสดีครับ